รีวิววิธีการพาน้องไก่กับน้องหมูไปเที่ยวบ้านสวนต่างจังหวัดจะมีวิธีการขั้นตอนยังไงบ้างมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ ปกตินะครับคนทั่วไปนะเขาก็จะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับแล้วเขาก็จะพาไปเที่ยวข้างนอกบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่านะโทนี่นะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะครับซึ่งปกติเขาก็ไม่พาไปเที่ยวไหนกันละครับแต่ว่านะโทนี่ชอบพาไปโดยเฉพาะไปบ้านต่างจังหวัดเพราะว่าเขาจะได้มีพื้นที่บริเวณนะครับให้เดินเล่นนะครับทำให้เกิดอารมณ์ดีนะครับมีความสุขถ้าไก่ก็ออกไข่ให้นะโทนี่กินเยอะเลยถ้าหมูนะก็เขาก็จะมีความสุขอ่ะวันนี้นะครับจะเดินทางนะครับจากจังหวัดนนทบุรีนะครับไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งเป็นบ้านสวนนะครับแล้วก็จะพาน้องไก่กับน้องหมูไปเที่ยวด้วยนะครับผมนะครับไปเที่ยวบ้านสวนก็จะวุ่นวายขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปตามกันอันดับแรกเดี๋ยวเราไปรถก่อน ถึงแล้วครับ เนยบอกว่าจะทำการเอา กล่อง รองก่อนเพราะว่าอะไรนะฮะ
ขี้หมู
ขี้หมูเยอะอ๋อ
เพราะว่าคุณโทนี่เขาไม่ล้าง
ขี้ห มูขี้ไก่นะครับ
คุณโทนี่เขาไม่ล้าง เขาเรียกลูกน้องมาล้างอย่างเดียวไง เขาไม่ล้างหรอกขี้หมูอ่ะ
เขาก็เลยต้อง
ก็เลยต้องป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าขี้เกียจล้างให้แล้ว
อ๋อ
ใช้อย่างเดียวรถอ่ะ
โอเค นี่ครับก็เอากล่องเหลือใช้นะครับมาทำเป็นที่รองนะครับ หมูไก่ ฮาร่ากางเกงฮาร่าไม่ใช่ เกงรีวาย
ฮาร่าอะไรชื่อรีวายชื่อรีวายบอกกางเกงฮาร่า พูดจะรั่ว
อะไรนะ
ผมจะรู้ว่าดูชื่อรีวายบอกกางเกงฮาร่า
กรงไก่
อันนี้ไงเฮ้ยของไก่มาแล้วเหรอ
ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
กงไก่ไง
เฮ้ยของไก่มาแล้วนะครับผมนะครับใช้เวลาประมาณ2 เดือนเดี๋ยวเราแกะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับรีวิวกรงไก่มาจาก ประเทศไกลนะครับ
ไก่จากจีน
แผ่นดินใหญ่แผ่นดินใหญ่ แผ่นดินใหญ่คุณนายช่วยหน่อย
แบะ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 
ไอ้ดีวายมันตะโมอยู่อ่ะ
พี่กลับบ้าน
เฮ้ย เร็ว เร็ว
เฮ้ยช่วยถือกล้องไป
ช่วยหน่อย นี่ครับก็คือกรงไก่นะครับผมนะ เป็นแบบ น็อกดาวน์นะปกติเคยเห็นแต่บ้านน็อกดาวน์ใช่ไหมอันนี้กรงไก่น็อกดาวน์นะครับหน้าตาข้างในเป็นยังไงปะ เดี๋ยวไปรีวิวกันครับผมเดี๋ยวเอาไปไว้บ้านสวนนะครับแล้วดูกันนะว่ากรงไก่น็อกดาวน์นะครับจะเป็นยังไงนะครับ น้องไก่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นน้องหมูน้องหมูรูดนี่จับยากนะครับไม่ให้จับง่ายๆนะต้องมีข้าวมาล่อเขาถึงจะจับได้กินอะไรอ่ะรูดกินอะไร รูดกินอะไรรูดกินอะไรอึ๊บอ้าว นี่ครับรูดก็จะกิน
เฮ้ย
นะครับ
มันจะกินกล้อง
จับหน่อยจับหน่อยอึ๊บ เอาไป ต้องรอเขาอย่างเงี้ย นะครับเขาถึงจะยอมนะครับอึ๊บ ไป กิน นั่นไง นั่นไงต้องอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหเกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดูดันดูดันดูดัน ดูดัน โอ้ย แรงเยอะจริงๆ
โอ้โห
เรื่องกินนี่ไม่พลาดนะแรงดูแรง แรงเยอะจริง เอาให้หมดเอาให้หมดอ่ะเดี๋ยวก็อ้วกแตกอีก เดี๋ยวดู เดี๋ยวก็เมารถอ้วกแตกอีก เคยพาไปทีนึงแล้วเมารถนะครับอ้วกแตกอ้วกแตนกินข้าวหน้ามอมเลย อยู่ในนั้นแหละอยู่บนนั้นแหละ อย่าโดดเลยนะโดดไม่ได้เลย
โดดโดนรถชนนะโอ๊ต
อยู่นู่นไปนั่งนู่นไปนั่งนู่นไป ไปนั่งนู่นไป นะครับก็ออกเดินทางได้แล้วนะครับผมไป ถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเปิดตู้ก่อน ถึงแล้วครับ ถึงก็เกือบ3 ทุ่มแล้วนะครับ มืดตึ๊บเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้วครับ น่านหมามาต้อนรับ ไปแล้วครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ โอ้ทำอะไรกัน เฮ้ย เดี๋ยวไปปิดตู้ก่อนนะครับ มืดตึ๊บเลยครับผมมองไม่เห็นเลย ก็เดี๋ยวเอาน้องหมูน้องไก่ขึ้นก่อนเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยนะครับ นะครับสว่างขึ้นมานี่ เจ้าหมามันรู้นะ ว่ามีหมูไก่มาด้วยนะมันด้อมๆมองๆนะ โอ้ยน่าจะเมารถนะครับเนี่ยนอน หางลู่เลย น่าจะเมารถ นะครับเจ้าหมูมันชอบมันมาเมารถนะ นั่งรถทีไรมันเมารถทุกทีแหละ นะครับแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรมากนะ นะครับก็ต้องหุงข้าวนะ ครึ่งถุงอ่ะ แล้วก็ใส่น้ำเนาะ หมูมันชอบแฉะๆนะครับ นะครับหุงเลยแล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็กด น้ำหมูก็มาเป็นป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนนะครับ ฝาหม้อปิดแล้ว นะครับน้องหมูก็มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่รอของกิน ส่วนพี่ไก่เขาก็มีของกินของเขาแล้ว <coughs> โอ้ขี้แล้วเริ่มขี้แล้ว พี่ไก่นี่ขี้โอ้โหดู เต็มเลยนะ ก็ต้องเอาเขาไว้ตรงนี้แหละครับกรงเขายังไม่เสร็จพาเขาไว้ตรงนี้ก่อน อึ๊บ อึ๊บไป ไป ครบเลยวันนี้นะครับรอบนี้มาครบเครื่อง ที่ใส่น้ำไก่เยอะมากด้วยเอามาเริ่มเลย ขอน้ำให้พี่ไก่กินนะครับ พี่ไก่ไม่ได้กินน้ำเลย อึ๊บ อยู่ที่จะกินไหมกินอยู่แล้วแหละนะครับหิว น้ำกิน อึ๊บ กินไหมกิน แล้วก็อันนี้ไว้ตักอาหารนะครับ พี่หมูไม่กินปกติเขากินนะ วันนี้เขาไม่กิน ปกติอาหารไก่เขาก็กินนะ วันนี้ไม่ยอมกินนะแต่วัน นี่อาหารนะครับ อาหารไก่ อาหารครบน้ำพร้อมนะครับเดี๋ยวเขากินเขาก็นอนเขาแล้วแหละก็เหลือพี่น้องหมู นะครับที่ยังไม่ได้กิน ก็ต้องรอข้าวสุกก่อน ข้าวดีแล้ว นี่โอ้ร้อนเลยครับร้อนๆเลยนะครับ เจ้าหมูเหมือนรู้ดูกระดิกหางกิ๊กๆเลยเอา มา นะครับครับ แล้วก็เอาไปใส่น้ำหน่อยครับก็ชอบแฉะๆแล้ว นี่ครับใส่น้ำอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะพอได้แล้วครับนี่นะครับมาแล้วครับมาแล้วมา วรุษ เรียบร้อยครับ กินกัน หิวนะโอ้โห หมดเกลี้ยงเลยเหรอกินหมดเลยเหรอเอาอีกเหรอไปนอนได้แล้วไปนอนไปเลยไปนอนเลยไป นะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับผม น้องหมูก็เข้านอนแล้ว นะครับอิ่มแล้วนะครับ ไปไหนแล้วเอ่ยนี่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ เข้านอนแล้วนะครับอ๋อนอนซอกนี้นะนี่คือที่นอนของน้องหมูนะครับ ก็คือในตรงขอบไม้อยู่ในนี้เขาน่าจะชอบอยู่นะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมนะครับพา น้องหมู น้องไก่นะครับมาเที่ยวบ้านต่างจังหวัดนะครับอันนี้ก็คือชีวิตจริงๆเลยนะครับผมนะครับของน้าโทนี่หมวกฟางนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่รักนะครับถ้าเกิดใครชอบไลฟ์สไตล์เกษตรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามช่องของโทนี่เฟิร์สไปด้วยนะครับปลูกผักขายดีวะโทนี่เฟิร์สครับสวัสดีครับ